iPhone เปียกน้ำชาร์จไม่เข้าทำไงดี สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How To Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฝ่ายเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงปัญหาหาก iPhone เปียกน้ำชาร์จไม่เข้าจะทำอย่างไรกันดีค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะต้องพก iPhone นะคะ ไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยทุกที่ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าเวลาที่เราพก iPhone ไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยนี้นะคะ เราอาจจะต้องทำการหยิบ iPhone ขึ้นมานะคะ เพื่อถ่ายภาพและวิดีโอนั่นเองค่ะ จนทำให้เรานะคะ อาจจะเผลอทำ iPhone เปียกน้ำโดยที่ไม่ตั้งใจนั่นเองค่ะ จนทำให้ iPhone ของเรานะคะ ชาร์จไม่เข้าค่ะ ถึงแม้ว่า iPhone บางรุ่นนะคะ จะกันน้ำได้ แต่ในส่วนของด้านนอกของ iPhone นะคะ ที่มีโอกาสโดนน้ำมากที่สุดนะคะ ก็คือช่อง Lightning ค่ะ และ USB-C เป็นต้นค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่พบปัญหาน้ำเข้าลำโพง iPhone นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ รายการ How to Trick นะคะ ก็ได้ทำวิธีการไล่น้ำออกจากลำโพง iPhone ไว้แล้วเช่นกันค่ะ แต่สำหรับคนไหนนะคะที่ไปเล่นสงกรานต์แล้วค่ะ พบปัญหาที่ว่า iPhone นะคะ เปียกน้ำแล้วชาร์จไม่เข้านะคะ ก็สามารถแก้ไขเบื้องต้นได้ตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้เรานะคะทำการถอดเคสบน iPhone ค่ะ และทำการเช็ด iPhone ให้แห้งค่ะ โดยใช้ผ้านุ่มที่ไม่เป็นขุยนะคะ อย่างเช่นผ้าเช็ดเลนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ให้เราคว่ำช่อง Lightning ค่ะ หรือช่องชาร์จแบตเตอรี่ลงนะคะ และใช้มือเคาะเบาๆค่ะ เพื่อเขย่าน้ำนะคะ หรือว่าสิ่งตกค้างนะคะ ให้ออกมานั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ให้เรานะคะ วาง iPhone ไว้ที่อากาศถ่ายเทค่ะ หรือว่าหน้าพัดลมค่ะ เพื่อให้ลมนะคะ เป่าที่ช่อง Lightning ค่ะ จะช่วยทำให้ iPhone ของเรานะคะ แห้งได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่อย่าให้ iPhone ของเรานะคะ แห้งโดยใช้ความร้อนค่ะ หรือใส่วัสดุแปลกปลอมเข้าไปค่ะ เช่นก้านสำลีหรือกระดาษชำระนะคะ เข้าไปยังช่องต่อ Lightning ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ให้เราถอดสายชาร์จออกทั้งหมดค่ะ และอย่าชาร์จ iPhone จนกว่า iPhone จะแห้งสนิทค่ะ เพราะหากเรานะคะทำการชาร์จ iPhone นะคะ ในขณะที่ iPhone ยังเปียกอยู่ อาจจะทำให้ iPhone ของเราเกิดความเสียหายได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ให้เราตรวจสอบ iPhone ของเรานะคะ ว่าแห้งดีสนิทแล้วหรือยังค่ะ หากเช็คแล้วนะคะว่า iPhone ของเราแห้งดีแล้วค่ะ ให้เรานะคะทำการชาร์จแบตเตอรี่อีกครั้งนึงค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะคะ หาก iPhone ของเราเปียกน้ำและชาร์จไม่เข้านั่นเองค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน BUGABOO.TV ได้เหมือนเดิมค่ะ